สวัสดีครับอาจารย์ทั้งหลายขอต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมะกับวิชาการ คำว่าธรรมะกับวิชาการนั้นก็มีบางท่านก็ ยังถามมาก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะธรรมะนี่มันเป็นเรื่องของสูงหรือเปล่าหรือมันหมายถึงจริงๆหมายถึงอะไรต่างๆเพราะนั้นวันนี้ก็จะได้ ชี้แจงหรือนำเอา พระไตรปิฎกมาให้ดูว่าธรรมะนี่หมายถึงอะไรแล้วก็ พจนานุกรมทางพุทธศาสนาเหมือนกันก็ได้นิยามเกี่ยวกับเรื่องของธรรมะและก็เรื่องของวิชาการ ก็เป็นเรื่องของปัญญาเพราะฉะนั้นขอให้ดูจากสไลด์ต่อไปนี้ครับ ครับคำว่าธรรมะนั้นก็คือ ก็เป็นเรื่องของธรรมชาติหรือว่าเป็นเรื่องของปัญญานั่นเอง เรื่องธรรมะ อาจจะเป็นสภาพการที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติหรือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นธรรมชาตินั่นเอง แล้วก็ถ้าเราจะดูจาก พจนานุกรมแล้วหรือดูจาก ที่มีในพระไตรปิฎก ดูดูตามนี้นะครับ จะได้เข้าใจได้ตรงกันว่าธรรมะในพระไตรปิฎกกับธรรมะในทางของพจนานุกรมทางพุทธศาสตร์หรือว่าธรรมะที่ คนทั่วทั่วไปหรืออรรถกถาที่ระบุไว้นั้นน่ะมีลักษณะเกี่ยวข้องอะไรบ้าง ดูจากพระไตรปิฎกก่อน ธรรมะเกี่ยวกับพระไตรปิฎกก็บอกว่าเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องของปัญญา ธรรมะที่พระไตรปิฎกที่กำหนด ที่ระบุไว้ใน พระไตรปิฎกก็คือพระวินัยปิฎกเล่มที่หนึ่งเนี่ยก็ หมวดที่ข้อที่สองร้อยหกสิบสี่ในหน้าสามร้อยสิบห้าถึงสามร้อยสิบหกก็ระบุไว้ว่า ธรรมะก็คือเป็นเรื่องของปัญญา ทีนี้มาดูความหมายของธรรมะ ทีนี้มีมีในในเล่ม พระสูตรตันตปิฎกเล่มที่สิบห้าข้อที่ สามร้อยห้าสิบสี่ก็มีก็ระบุไว้เรื่องของธรรมะเหมือนกันก็ลักษณะเดียวกันก็คือธรรมะก็คือทางปัญญานั่นเอง ทีนี้มาดูว่าธรรมะในความหมายของ พจนานุกรมพุทธศาสนาได้กำหนดไว้ก็คือของท่านประยุทธ์ประยุทธ์โต ธรรมะก็หมายถึงว่าสภาวะหรือสิ่ง ที่เกิดขึ้นหรือปรากฏขึ้นตาม ธรรมชาติหรือ สิ่งที่ เป็นอยู่ตามธรรมชาตินั่นเองแต่ไม่ใช่สิ่งที่สมมุติขึ้น ที่บอกว่าธรรมะก็คือภาษาอังกฤษก็คือ ธรรมะก็คือ thing state แล้วก็ phenomena phenomena ก็สิ่งที่ปรากฏขึ้นตาม ปรากฏการณ์ที่เห็นเป็นธรรมชาตินั่นเอง ทีนี้มาดูว่าอรรถกถาที่ ที่กล่าวไว้โดยทั่วไปนั้น ธรรมะก็คือเป็นความจริงตามธรรมชาติ ก็เป็นสภาพที่ทรงไว้ ธรรมดาหรือธรรมชาติ สภาวธรรม สัจธรรม ความเจริญเหตุหรือต้นเหตุของสิ่งปรากฏการณ์ ธรรมารมณ์สิ่งที่ ใจคิด คุณธรรมความดีแล้วก็ความถูกต้องความประพฤติ ชอบหลักการแผนการ และก็ธรรมเนียม ทางท่านพุทธทาสก็ได้นิยามว่าธรรมะก็คือหน้าที่การทำงานที่ชอบธรรมความยุติธรรมหรือพระธรรมนั่นเองอันนี้ก็คือทางพุทธทาสก็เป็นที่รู้กันว่าโดยสรุปแล้ว ธรรมะก็คือ สิ่งที่ปรากฏการขึ้นตามธรรมชาตินั่นเอง จริงๆแล้วสิ่งที่ปรากฏการตามธรรมชาติแม้ว่า พระพุทธเจ้านั้นจะไม่อุบัติขึ้นหรือไม่ตรัสรู้ก็มีอยู่แล้ว แต่พระพุทธเจ้านั้นได้ตรัสรู้และค้นพบว่าธรรมะเนี่ยเป็นสิ่งที่ปรากฏตามธรรมชาติทีนี้ สิ่งปรากฏที่เป็นจริงตามธรรมชาตินั้นพอมารวมกับทางด้านวิชาการนั้นก็ก็จะเป็น สิ่งที่เป็นความรู้ ไม่ใช่ความเชื่อนะความรู้ที่ค้นพบ ที่ปรากฏอยู่แล้วก็ ถ้าเป็นการทำวิจัยก็คือเรา พยายามศึกษาค้นคว้า หาสิ่งที่ปรากฏขึ้นหาความรู้ที่ปรากฏขึ้นตามธรรมชาตินั่นเองเพราะนั้นก็มาสอดคล้องกับขบวนการวิจัย ทีนี้การที่เรา ผมเองและทีมงานเอาธรรมะ มาเกี่ยวข้องกับทางวิชาการนี้ก็อยากจะ ชี้แจงอย่างนี้ว่า ในเรื่องของธรรมะกับวิชาการวิชาการก็คือเป็นเรื่องของความรู้ ที่ปรากฏหรือว่าความจริงนั่นเอง ความรู้ที่ความจริงที่เป็น ไม่ใช่ความเชื่ออย่างเดียวที่ความรู้ที่ค้นพบ ไม่ว่าจะเป็นใช้ขบวนการทางวิทยาศาสตร์ จริงๆแล้ว เมื่อก่อนนี้ก็จะนิยามกันว่าการวิจัยเป็นขบวนการ ศึกษาค้นคว้า ตามหลักวิทยาศาสตร์ก็คือมีทั้ง ข้อกำหนดหรือสิ่งที่กำหนดขึ้นหรือปัญหาที่เกิด ที่กำหนดขึ้นแล้วก็ใช้ขบวนการ ตั้งสมมติฐานหรือไปค้นคว้าไม่ว่าจะเป็นการค้นคว้าแบบ เชิงคุณภาพ ไปดูสิ่งที่ปรากฏขึ้นหรือจะเป็นการ ทำวิจัยเชิงปริมาณ ตั้งสมมติฐานขึ้นแล้วก็ไป ค้นคว้าหาคำตอบด้วยขบวนการทางวิทยาศาสตร์นั่นเองอันนี้ก็ถือว่าเป็น เรื่องธรรมะ กับวิชาการเพราะนั้นก็เรื่องธรรมะก็คือสิ่งที่ปรากฏขึ้นตามธรรมชาติแล้วเราก็วิธีการที่เราจะหาความรู้จากที่ปรากฏการณ์ที่เป็นจริงตามธรรมชาตินั้นก็ใช้ขบวนการวิจัย ขบวนการวิจัยพอได้มาเป็นผลการวิจัยแล้วก็มาเป็นวิชาการเพราะนั้นคำว่าวิชาการนี้ก็คือเป็นความรู้ที่อยู่ในเนื้อหาสาระหรือว่าอยู่ในหลักสูตรต่างๆเขาเรียกว่าวิชาการวิชานี้วิชานี้ก็คือเป็นวิชาเป็นความรู้นั่นเองเพราะนั้น ในการ เอาเรื่องของธรรมะมาเกี่ยวข้องกับวิชาการนั้นเพื่อที่จะ พัฒนา อาจารย์ไปสู่การทำผลงานทางวิชาการหรือการพัฒนาเอกสารตำราหรือหนังสือหรือใช้ขบวนการวิจัย ที่จะพัฒนาความรู้ เพื่อมาถ่ายทอดให้นิสิตนักศึกษาได้รับความรู้และประสบการณ์ตามที่เป็นจริงตามธรรมชาตินั่นเองตรงนี้ก็คือจะ ได้ พิจารณาแต่ละเรื่องหรือการเขียน บทความทางวิชาการหรือการเขียนบทความทางวิจัยหรือการเขียนเอกสาร หรือการเขียนตำราหรือการเขียนหนังสือนั้นก็จะเป็นการเขียนทางด้านวิชาการเขาเรียกว่าการพัฒนาผลงานทางวิชาการแต่การที่จะพัฒนาผลงานทางวิชาการให้ได้ มีคุณภาพและมาตรฐานนั้นในปัจจุบันตามประกาศกพอปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้นก็ระบุไว้ชัดเจนว่า ในเกณฑ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้นได้ระบุว่าถ้าเป็น วิชาการนั้นจะต้องมีลักษณะคุณภาพซึ่งแบ่งไว้อยู่ สาม ลักษณะด้วยกันก็คือลักษณะที่หนึ่งก็คือเป็นเรื่องของ ระดับดี อันที่สองก็คือระดับดีมาก อันที่สามก็คือระดับดีเด่นเพราะนั้นถ้าเราทำวิจัยก็จะใช้ขบวนการศึกษาค้นคว้าเพื่อให้ได้ความจริงตามที่ปรากฏอยู่ตามธรรมชาติอย่างที่กล่าวในเรื่องของธรรมะนั่นเองแล้วก็ทีนี้พอมา ใช้ขบวนการวิจัยเพื่อที่จะค้นหานั้น ถ้าเป็นการทำวิจัยเพื่อขอเข้าสู่ตำแหน่งทางวิชาการแล้วเราก็ต้องมีเกณฑ์เกณฑ์ที่กำหนดไว้นั้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วก็มามีผลบังคับใช้ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นมานั้น แล้วก็มีประกาศใช้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อีกเพราะนั้นเกณฑ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยที่กำหนดไว้ ในหน้า สี่สิบสาม บอกว่าคุณภาพ สาม ระดับระดับดีระดับดีมากและระดับดีเด่นนั้นก็เป็นเกณฑ์ที่กำหนดใช้ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ไปถึงปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็โทษที สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจะมีอยู่ เหลืออยู่ประมาณเนี้ย ห้าหก เดือนนี้ที่ที่จะ หมดแล้วเพราะนั้นถ้าหมด วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อย หกสิบห้า แล้วต่อไปก็ใช้เกณฑ์ปี สองพันห้าร้อย หกสิบสาม ถ้ายังไม่ปรับปรุงใหม่ก็ได้ข่าวแว่วๆว่าจะปรับปรุงเอาเกณฑ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กับเกณฑ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งค่อนข้างจะละเอียดยุ่มยิมเนี่ยก็มาปรับใหม่ให้ มีความสะดวกในการดำเนินการให้สอดคล้องกับ คุณภาพและมาตรฐานนั่นเอง เพราะนั้นตรงนี้ก็มาดูในเกณฑ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก่อน การวิจัยก็มีอยู่สามระดับระดับดีระดับ ดีมากและระดับดีเด่น ส่วนผลงานทางที่เป็นตำราเป็นหนังสือนั้นก็ มีอยู่สามระดับ เหมือนกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็คือระดับดีระดับดีมากและระดับดีเด่น ทีนี้สำหรับ คุณภาพของผลงานวิจัยในระดับ ดีนั้นได้กำหนดไว้ว่าจะต้องเป็นงานวิจัยที่มี กระบวนการวิจัยทุกขั้นตอนถูกต้องเพราะนั้นทุกขั้นตอนถูกต้องก็ได้เขียนไว้ ในได้กำหนดไว้ใน หน้า สี่สิบสาม แล้วว่าจะต้องมีอยู่ ประมาณ แปดเก้า ข้อด้วยกัน ใน แปดเก้า ข้อก็จะมี มีขบวนการส่วนระดับดีมากเนี่ยก็คือ ก็จะมีการวิเคราะห์แต่ก่อนที่จะไปถึงระดับดีมากก็ต้องผ่านระดับ ดีก่อนระดับดีก็มีขบวนการเก้าข้อแล้วก็มีความเหมาะสมกับระเบียบวิธีวิจัย ซึ่งระเบียบวิธีวิจัยส่วนใหญ่ก็อยู่อยู่ใน บทที่สามนั่นเอง แล้วก็ ต่อนนั้นก็มีจะต้องมีความก้าวหน้าทางวิชาการ คำว่าความก้าวหน้าทางวิชาการเนี่ยเป็น งานที่ที่ไม่ซ้ำกับคนอื่นเป็นเรื่องของ วิจัยหรือเรื่องการกำหนดปัญหานะไม่ซ้ำกับคนอื่น แต่ถ้าซ้ำนะก็ต้องใช้คำว่าหรือนำไปใช้ประโยชน์ได้เพราะนั้นก็จะมีสองอย่างว่า เหตุการณ์มันเปลี่ยนไปแล้ว ห้าหก ปีโดยเฉพาะยิ่งช่วงของโรคโควิดหรือ New Normal เนี่ย เหตุการณ์ต่างๆมันเปลี่ยนไปแล้วก็เป็นปกติใหม่ด้วยแล้วก็ต้อง มีการวิเคราะห์พฤติกรรมของ ผู้บริโภคพฤติกรรมความเป็นอยู่ของชุมชนสังคมและท้องถิ่น ก็ก็มันมีเปลี่ยนไปแล้วก็ทำซ้ำได้แต่ ไม่ไม่ใช่ความก้าวหน้าทางวิชาการแต่ เราก็นำไปใช้ประโยชน์อันนี้ก็คือเป็นระดับดีสำหรับตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ แล้วก็เป็นวิธีที่หนึ่งของตำแหน่งระดับรองศาสตราจารย์ด้วยในเกณฑ์ปี หกสิบ ส่วนระดับดีมากนั้นก็ต้องผ่านระดับดีก่อน แล้วก็มาต่อด้วยจะต้องเป็นการวิเคราะห์ และนำเสนอผล เป็นความรู้ใหม่ที่ลึกซึ้งกว่าเดิมเดิมก็คือแบบระดับดีนั่นเอง แล้วก็มีการวิเคราะห์ก็นำเสนอ และอันที่สองก็คือจะต้องเป็นประโยชน์ต่อ ทางวิชาการอย่างกว้างขวางก็คือแทนที่จะใช้ในหน่วยงานเดียวก็คือวงวิชาการถ้าเป็นวงรัฐศาสตร์รัฐประศาสนศาสตร์หรือบริหารธุรกิจหรือเศรษฐศาสตร์ หรือทางด้านอื่นๆบริหารการศึกษาก็เช่นเดียวกันก็ว่ามันเกี่ยวข้องทางนี้ก็คือใช้ประโยชน์ได้อย่างกว้างขวางก็คือมีหลายหน่วยงานแต่อยู่ในสาขาเดียวกันก็ใช้ได้อย่างกว้างขวางหรือสามารถนำไปใช้ ประโยชน์ได้อย่างแพร่หลายก็คือหลายแห่ง หลายแห่งก็คือในสาขาเดียวกันนั้นแหละแต่หลายแห่งที่นำไปใช้ประโยชน์อันนี้ก็คือเป็นระดับดีมาก ส่วนระดับดีเด่นนั้นก็เป็น ต้องผ่านในระดับ ระดับดีก่อนถึงสามข้อแล้วก็มาผ่านระดับ ดีมากอีกสองข้อ แล้วก็เป็นห้าข้อแล้วก็มาต่อด้วย ระดับดีเด่นเป็นถ้านับต่อเนื่องก็เป็นข้อที่หกได้ระดับดีเด่นก็คือเป็นจะต้องเป็นงานบุกเบิก ที่มีคุณค่ายิ่งและมีการสังเคราะห์อย่างลึกซึ้งกว่า ที่ทำมา เพื่อที่จะ เป็นการสร้างองค์ความรู้ใหม่ ที่เรียกว่า body of knowledge ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่จะทำให้ เกิดความก้าวหน้าทางวิชาการ ความถ้าเป็นสาขาที่ไม่ใช่วิชาชีพก็เป็นความก้าวหน้าทางวิชาการ หรือเกิดการนำไปไปใช้ประโยชน์ ในรูปแบบใหม่ ที่มีผลกระทบที่มี impact impact ก็คือมีคนที่เข้ามาใช้มากก็อย่างชัดเจน อันที่สองก็คือเป็นที่ยอมรับ และได้รับการอ้างอิง อย่างกว้างขวางในวงวิชาการหรือวิชาชีพ วิชาชีพในสายสังคมศาสตร์ก็จะมีทั้งบัญชีมีนิติศาสตร์ นอกนั้นก็จะเป็นวิชาการ ส่วนวิชาชีพทางสายวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีก็มีวิศวะมีสาขาต่างๆก็เป็นวิชาชีพ ส่วนทางด้าน วิทยาศาสตร์สุขภาพก็วิชาชีพก็คือแพทย์พยาบาลหรือสาธารณสุขก็เข้าไปด้วยกันอันนี้ก็คือเป็น ต้องแยกให้ออกระหว่างวิชาชีพกับวิชาการโดยเฉพาะอาจารย์ที่จะขอเข้าสู่ตำแหน่งทางวิชาการก็ต้องดูว่า ตนขอในสาขา วิชาชีพหรือสาขาวิชาการก็จะต้องเน้นจุดเน้นก็จะต่างกันเพราะนั้นวิธีการนำเสนอผลงานทางวิชาการเนี่ยเราต้องดูเกณฑ์ก่อน เกณฑ์ที่บอกว่าคุณภาพระดับดีระดับดีมากและระดับดีเด่นนั้นมีแตกต่างกันอย่างไรแต่ละระดับเขาก็ตั้งเกณฑ์ไว้ว่าถ้าขอเข้าสู่ตำแหน่งทางวิชาการระดับผู้ช่วยศาสตราจารย์ก็ระดับดี ส่วนระดับ รองศาสตราจารย์ก็มีทั้งดีและก็ดีมาก พอเกณฑ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย ระดับรองศาสตราจารย์เขาบอกว่าให้ใช้ระดับ B B บวก เพราะว่าเกณฑ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยมีอยู่สี่ระดับ ก็คือระดับ B ระดับ B บวกระดับ A และระดับ A บวกเพราะฉะนั้นในประเด็นตรงนี้ก็จะขอนำเสนอในโอกาสต่อไปนะครับถ้ามีคำถามก็ให้ระบุมาอย่างวันนี้ที่มีบางท่านถามมาในเรื่องของความหมายคำว่าธรรมะและก็ทางด้านและวิชาการก็ได้อธิบายแล้วธรรมะก็คือ สิ่งที่ปรากฏขึ้นตามธรรมชาติไม่ใช่สิ่งสมมุติขึ้น แล้วก็สิ่งที่ปรากฏนั่นแหละก็ทางธรรมชาติเวลาเราศึกษาค้นคว้าวิจัยก็ใช้ขบวนการวิจัยเพื่อที่จะสืบค้นหาข้อมูลให้ ให้เห็นที่ปรากฏการขึ้นตามธรรมชาตินั่นเองก็ถือว่าเป็นหาการหาความจริงซึ่งสอดคล้องกับคำว่าธรรมะนั่นเองเพราะนั้นวิธีการแบบนี้ก็จะได้สอดคล้องว่าท่านที่ คิดว่าธรรมะเป็นเรื่องสูงไปหรือว่ากลัวทำไม่ถูกแล้วจะบาปนั่นน่ะ ไม่ใช่แล้วเพราะว่าเราจะต้องเอาเรื่องธรรมะเนี่ยเกี่ยวข้องกับวิชาการโดยเฉพาะเนี่ยในเรื่องของธรรมะมันก็จะมีเรื่องที่ ที่เราจะทำสมาธิหรือตั้งสติจะทำสมาธิที่จะเขียนผลงานทางวิชาการด้วยเรื่องก็ เป็นเรื่องของ โลภโกรธหลงหรือว่าทำได้โลภะโทสะโมหะนั่นเองเพราะนั้นในโอกาสต่อไปก็จะเอาเรื่องของธรรมะที่เกี่ยวข้องกับคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ เกริ่นนำด้วยแต่ละครั้งแต่สำหรับวันนี้ก็จะ นำเสนอเฉพาะเรื่องของธรรมะก่อนส่วนเรื่องของการทำสติแล้วก็มีสมาธิให้ มั่นคงแล้วก็สามารถที่จะ เขียนผลงานทางวิชาการให้เกิดปัญญาได้ตามที่ หลักธรรมะในพระไตรปิฎกเรียกว่าธรรมะก็คือปัญญานั่นเองสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ